สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาว Supascha Bunlue มาจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง คณะสถาปัตยกรรม ภาควิชาจิตรกรรมค่ะ ค่ะ ผลงานชิ้นนี้นะคะ หนูได้รับแรงบันดาลใจมาจากการถูกบูลลี่อะค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของตัวเอง แล้วก็มันก็เกี่ยวโยงไปถึงเรื่องของสังคมอะค่ะ หนูก็เลยอยากที่จะเอา ภาพเนี่ยค่ะ มาถ่ายทอดเป็นผลงานในรูปแบบของจิตรกรรมที่ดีไซน์ออกมาในรูปแบบของที่ตัวเองถนัดอะค่ะ แล้วก็ใช้สัญลักษณ์เป็นตัวสื่อความหมาย ส่วนเนื้อหาของภาพนะคะ คือ หนูได้ รับแรงบันดาลใจมาจากผู้ที่เขาต้องจากไปด้วยความเจ็บปวดอะค่ะ คือถึงเขาจะจากไปแล้วอะมันก็ทำให้สังคมอะตระหนักแล้วก็หันมาต่อต้านเรื่องพวกนี้อะค่ะ จากการที่เขาจากไปมันเหมือนว่า เขาเป็นนางฟ้าของเราค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะเสียใจที่เขาจากไป แล้วก็ แบบ ไม่โอเคกับเรื่องนี้อะค่ะ เพราะว่ามันไม่สมควรเกิดขึ้นกับเขา แต่การจากไปของเขาอะค่ะ มันก็ได้ตอกย้ำจิตสำนึกของคนบางกลุ่ม แล้วก็ทำให้หลายๆคนต่อต้านเหมือนเขากำลังช่วยเหลือเราให้เราผ่านพ้นเรื่องนี้ไป ที่จะได้ไม่ต้องโดนเหมือนกับเขาอะค่ะ แล้วก็ ที่พูดถึงอะค่ะ หนูก็จะ ให้ความหมายค่ะ ผ่านสัญลักษณ์ต่างๆในรูป เช่น เชือก ปีก มีด หรือว่าโค้ดต่างๆ หรือว่างูอะไรประมาณเนี้ยค่ะ คืองานชิ้นเนี้ยหนูว่าอยากให้มันไปสู่สาธารณชนมากๆ เพราะว่าหนูอยากให้ แบบเขียนเพื่อระลึกถึงคนที่เขาจากไป แล้วก็อยากให้งานชิ้นเนี้ยได้ตอกย้ำจิตสำนึกบางอย่างของคนบางกลุ่มจริงๆว่าจริงๆเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องตลกไม่ใช่เรื่องเฮฮาแต่มันเป็นเรื่องที่เจ็บปวดแล้วมันก็ต้องมีคนที่เขา รู้สึกแย่จนต้องจากไป คือมันไม่ได้ตลกเหมือนที่แบบเราถูกปลูกฝังกันมาผ่านการดูตลกล้อเลียน ผ่านการดูในละครมันไม่ใช่แบบนั้น แต่มันเจ็บปวดกว่าที่คิดอะค่ะ ก็เลยอยากจะให้งานชุดเนี้ยออกไปสู่สาธารณชนมากๆ อยากให้คนได้เห็นแล้วก็ได้คิดอะไรบางอย่างกับงานนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ